แปลกเนาะฝรั่งก็แปลก ชอบเมียแบบนี้ เขากินดีๆไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่ใช่คน ทำไม TikTok ไม่แบน เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็กๆพะนะหาขวมเลย <laughs> ฝรั่งชอบของแปลก ก็แค่กูกินโชว์นี่ติเดี๋ยวนี้สิให้ TikTok อันมาแบนกู แบนโหลดบ่ขี้คร้านแบนแบนลูกกูก็เปิดช่องใหม่เอากูบ่งึดเออ เลือดสมันแตกบ่ เจ้าของเฮ็ดบ่ได้คือเขาก็สิอยากให้ TikTok มาแบนเขาเนาะโอ้กูละงึดละงอภาษากูกินโชว์ซื่อๆ ผู้หนาพวกแก้ผ้าโชว์พวกแบบ อันวอบวอบแวมแวมพวกอันเฮ็ดบ่ดีพวกตีกันใน TikTok พวกจังสั่นพวกจังซี่นั่นก็คือบ่ไปว่าไปด่าเขาไปแบนเขาภาษากูกินสมกสลวดตาสวดซื่อๆ แล้วมาว่าฝรั่งแปลกเนาะมักของแปลกก็กูเป็นของแปลกเนาะสู่บ่สวยเลือกได้เลยนี่สิบอกให้เออสวยเลือกได้เลยนี่ฝรั่งมักของแปลกก็กูของแปลกเนาะสู่ ของแปลกของแปลกที่เลือกได้เลยสู่คำว่าแปลกนี่ฝรั่งเขาบ่เอาเด้เนาะ ของแปลก สวยเลิศสแมนเตนมันเลิศสแมนเตนเด้สินี่ห้วยเออเป็นเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเลยจังไดกูละงึดล่ะงอแล้วมาว่าว่าเพราะเขาไม่ใช่คนเอา แสดงว่าคันกูบ่เป็นคนมึงก็บ่เป็นคนคือกันตัวเนาะแม่นบ่ คันกูบ่เป็นคนมึงก็บ่เป็นคนคือกันล่ะเพราะว่ามึงมีสองตีน สองตีนสองมือคือกันหรือมึงบ่หรือมึงบ่มีมือมีตีน หึ หรือมึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานมึงบ่เป็นคนน่ะนะ หึ กูขอถามมึงแหน่มึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานติ กูละงึดล่ะงอคอมเมนต์ยังบ่เบิ่งจากของเบิ่งอันอันมันก็เฮ็ดคลิปคือกันไอ้คนพวกที่มันเข้ามาด่าที่ชมใน TikTok นี่เขามาด่าหลายครั้งใน TikTok นะมันเฮ็ดคลิปคือกันแต่มันบ่ดังไงมันแบบว่ามันเข้ามาคอมเมนต์คลิปยายส้มแล้วบัดนี้ให้คนเข้ามาคอมเมนต์อันคอมเมนต์ต่อต่อจากมันแล้วก็ให้คนกดติดตามมันจังซี่นะนี่พวกพวกบ่มีปัญญาพวกสมองหมาปัญญาควายพวกนี้พวกสมองหมาปัญญาควายอืมหาหาคนติดตามน่ะเพราะว่าอันยอดวิวเจ้าของอันแต่ละคลิปแต่ละคลิปแค่ร้อยกว่า อืมร้อยกว่าคนดู มีคนติดตามอยู่ประมาณแปดคนสิบคนเห็นบ่พวกเราก็มีติดตามประมาณร้อยคนสองร้อยคนนี่คนติดตามอืมมีคนดูอยู่สิบกว่าคน อืมมีคนดูอยู่สิบกว่าคนมีคนดูอยู่ร้อยกว่าคน อืมทำเป็นมาคอมเมนต์คลิปเขาด่าเขาจังสั่นจังสี่บ่เบิ่งเจ้าของเจ้าของก็เฮ็ดคลิปคือกันแต่เจ้าของเฮ็ดบ่ดังไงบัดพอเห็นเขาดังอิจฉาอิจฉาเขาว่าจังสั่นจังสี่ว่าจังสี่ว่าจังสั่นว่าจังสั่นจังสี่มีคอมเมนต์หลายอยู่เลยจ้ะตอบแค่นี้ก่อนมื้อนี้อืมตอบด่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันหยังวะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบ่ยี่สิบเจ็ดเนาะมื้อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์อืมวันเสาร์ไหม mini heart give mini heart to everybody เลือดสมันแตน คันกูบ่แม่นคนมึงก็บ่แม่นคนคือกันล่ะวะอืมแม่นบ่พอมีสองขาสองตีนคือกัน แต่ว่ากูบ่มีหางแต่มึงมีของขาสองตีนมึงมีหางไงมึงเข้าใจบ่มึงบ่มึงมึงมีหางกูบ่มีหางอืมกูบ่เป็นคนอืมบ่มึงก็เป็นสัตว์ล่ะวะเอ้าคันกูบ่เป็นคนมึงก็เป็นสัตว์ล่ะวะอืม อีปึกอีสมองหมาปัญญาควาย ตอนนั้นเกิดมาน่ะพ่อกับแม่มึงเอาขี้ป้อนมึงติ คือบ่มีสมองแท้อืมด่ามึงกันมาด่าแต่กูมึงว่าต้องไปว่าฝรั่งแปลกฝรั่งจังสันจังสี่ดอกผัวกูนี่เป็นถึงผู้จัดการธนาคารสิบอกให้ อืม กูเนี่ยเป็นกะหรี่ขายหีเห็นบ่แล้วกูได้ผัวผู้จัดการธนาคาร มึงหา มึงหาได้คือกูก่อมึงเฮ็ดได้คือกูก่อยังเฮ็ดคลิปกินโชว์นี่มึงเปิดความใหญ่ตาสวดสวดบกสวดตรวจตาสวดเลือดสมันแตนคือกูได้บ่มึงเฮ็ดบ่ได้มึงอย่าสามารถสลอแสแลน้ำกู อืมมึงด่าเก่งคือกูบ่เวลากูด่าเนี่ยรับบ่ได้เด้ดิ้นกัดแตกแต่ของแทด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 ภาษากูเฮ็ดคลิปกินซื่อมาด่ากูว่าสั่นเพิ่นว่าเวลากูเฮ็ดอันคลิปตอบคอมเมนต์นี่ว่ากูบ่ดีว่ากูจังสั่นจังซี่เฮ้ยหัวควายมึงบ่อยากให้กูด่ามึงก็บ่ต้องมาเขียนคอมเมนต์ด่ากูติล่ะแม่นบ่มีตั้งหลายคอมเมนต์นี่กูบ่ทันได้ตอบมื้อใดว่างๆกูก็จังสิตอบ ที่กูตอบกูบ่แม่นว่าซีเรียสกับมึงเด้กูอยากมาตอบเอายอดวิวซื่อๆเออมียอดวิวเข้าเงินก็สิเข้าบ่นี่คนฉลาดบ่แม่นว่าไปเที่ยวคอมเมนต์ว่าคนนั้นว่าคนนี้เงินก็บ่ได้อืมมีแต่ความรู้สึกเหี้ยๆของมึงหรือพวกกันบ่มีประโยชน์ พวกเกิดมาเสียชาติเกิด พวกกัน อันสมองหมาปัญญาควายพวกอันเกิดมาลืมเอาสมองมานำเฮ้ยเอามาแต่หัวไปใส่ผมเอาอันตั้งแต่ผมเอามาไว้หนีบหูซื่อๆสมองบ่เอามานำเฮ้ยมึงเข้าใจคำว่าคำคอนเทนต์คอนเทนต์น่ะมึงเฮ็ดบ่ได้คือกูมึงก็บ่ต้องมาแหยมคันมึงอยากเฮ็ดคือกูกินคำยาสุดสวดลวดตาสวดมึงก็เฮ็ดโลดอืมแต่งหน้าแบบสลอสแลคือกูนั่นน่ะเฮ็ดโลดคันมึงกล้าเฮ็ดนั่นน่ะคันมึงบ่กล้ามึงจะมาแหยมเออสิบอกให้เอ้ยอีหัวควายอีนอแตดลูกอีนอแตดพ่อแม่บ่สั่งสอนโคตรเหงามึงจะมันดีข้างนอกเอ้ยไอ้พวกทุ่งลาเวนเดอร์